อืม นะ เอ้ย ไม่ใช่ เออ อย่างนี้แหละ กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผม Joker The Seriesz นะครับ ก็จะมาเปิดรับสมัคร แคนนะครับ เป็นแคนของผมเอง เออ ดูยังไงวะ คลิกเตะตัวเองได้ด้วยเหรอ จะบ้าหรือไง กินน้ำแป๊บ อืม ขออนุญาตกิน หนึ่งลิตรนี่ก็เต็มแล้วมั้ง เออ โอเคครับ ก็ อ้าว ก็ กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ นี้ผมก็จะมาเปิดรับสมัครแคน แอคนะครับ เดี๋ยวออกไปดูกัน สักครู่หนึ่งนะครับ อ่า นะครับ ก็เนี่ยครับ มาอยู่กับแคน X นะครับ แคนที่เพิ่งเปิดมานะครับ คนน้อยนิดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตัวผมหมดเลยนะ แล้วก็ตัวน้องผมอะไร ก็ อ่า เป็นตัวน้องผมหมดเลยนะครับ มีอยู่สองคนเองตอนนี้ รับสมัครคนเพิ่มนะครับ ใครสนใจนี่เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี Garena แล้วก็ Facebook แล้วก็ ไลน์ มาให้ติดต่อนะครับ หรือไม่ก็ เข้ามาสอบถามกันที่ Facebook ก็แหละ เออ อาจจะไม่มีที่อื่นละ หรือไม่ก็เมนใต้คลิป ใต้ใต้คลิปเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปรับ อืม แล้วก็ เราก็จะมี การหุ้นนะครับ การหุ้นการ เปิดเซิร์ฟฟาร์ม การหุ้นการเปิดเซิร์ฟฟาร์มนะครับ ยิ่งคนเยอะเดี๋ยวเราก็จะปรับให้นะ ก็จะปรับไปเจ็ดวันนี้นี้นี้แล้วก็ปรับ หมดเลยครับ ก็ จะ จะ จะมีการเนี่ยครับ คือคนที่อยู่แคนผมนะครับ ต้องมีพรีเมียม นะ เท่านั้นนะ เพราะว่าพรีเมียมนี่สำคัญนะ เวลาเราตายเนี่ย แล้วแบบเราต้องรอเกิด บางทีแบบเอาตัวลงมาไม่ทันอะไรเงี้ย ก็ยากอยู่ แต่แรกๆก็อาจจะไม่ worry นะครับ อาจจะรับทุกคน นะ กิลก็ไม่จำเป็นต้องครบก็ได้ครับ ผมยังไม่ครบเลย อันนี้ก็ กิลใหม่ <laughs> ค่อนข้างเกรียนเลยทีเดียว มาวินเน้นไหม ไม่เน้นนะครับ ตัวอะไรก็ได้ ขอแค่ไม่เกรียนกันก็พอ นะ ก็ถ้าเกิดใครได้เซิร์ฟฟาร์มไปเนี่ย ก็ให้ ไป เดี๋ยวคนอื่นเข้าถ้าเกิดจับได้บินทั้งคู่นะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้ก็มาประกาศรับแคนนะครับ ให้รับคนเข้าแคน ไอ Infestation นะครับ Survival Thailand นะครับ เนี่ยอย่าลืมต้องมีพรีเมียม แล้วก็ เปิดเซิร์ฟฟาร์ม คู่นั้นกัน ไม่มีใครเกรียนใครอยู่แล้ว นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผม Joker The Seriesz ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ